อันนี้ก็ไป ทำงานขับรถออกเลี่ยง บ้าน ทำปืน พามาดูทุ่ง ข้าวเขียวขจี ตามทาง และมีต้นไม้อันเขียวชอุ่ม ตอนนี้ก็ขับ รถออกไปทาง บ้านตะลวก ของเรา ก็มีต้นจบก ต้นจบกก็มีลูก เอาไว้พากินนะนา พากินเม็ดมัน ตอนนี้ก็ ขับรถไปเรื่อยๆมีทุ่งหญ้า ทุ่งข้าวหวานมีอ้อย เป็นพืชเศรษฐกิจ แถวอำเภอดงรัก แล้วก็มีสวนยาง แล้วก็ มันมีความเขียว นี่คือสวนยางนี่คือทุ่งข้าว นาข้าวนั่นแหละ แล้วขับไปนิดหนึ่งก็มีป่าบักทัน นี่ครับป่าบักทัน เนี่ยป่าบักทัน ป่าบักทัน ตัวนี้ก็เป็น เขาเรียกว่า บ่อหิน หินลูกรัง แมคโครยังขุดอยู่ บ่อหินลูกรัง